ส่วนมากลูกมองพ่อแม่ไม่มีความดี พอโตเข้ามีครอบครัวเป็นของตัวเองเข้า มีเงินมีทองหาได้ใช้เองนะ พูดอะไรก็ว่าแต่บ่นบ่นบ่น อืม ไปยุ่งชีวิตเขามาก ก็รำคาญ ทั้งๆที่พ่อแม่มองออกหวังเตือน หวังติ หวังให้ลูกมีสติ วางชีวิตให้ถูกต้อง แต่ใจของเด็กสมัยนี้ไม่ได้อยากฟังคำติคำเตือนของพ่อแม่หรอก ยามมีเงินมีทองมี สังคมสนุกสนานปาร์ตี้เพื่อนออกไปข้างนอกนั่งร้านอาหารเลิศหรูโชว์ในโพสต์ เฟซบุ๊ก อืม ความรู้สึกเรา เห็นลูกมีความสุขเอาตรงๆนะ ถ้ามีพร้อมเฉลี่ยนะในชีวิตให้พอดีมีเก็บบ้าง ลูกไปแบบนั้นเราดีใจด้วยซ้ำ เพราะนั่นก็คือความสุขของชีวิต แต่เรารู้ต้นทุนเงินของลูก มีไม่พอไม่ถึงเนาะ เออ ยามมีเงินไม่เซฟนะ ใช้หมดพอเงินอ่อนเดินหันหน้าเข้าหาพ่อแม่ เราจะไม่เตือนลูกเต้ามันเป็นไปได้เหรอทุกคน เราก็พยายาม แต่ถามว่ามันใช้ได้ไหม เอาตรงๆ ยายจ๋าบอกตรงๆเลย มองแล้วคำพูดของเราที่พร่ำอยู่เนี่ย เขาก็ไม่ได้เคยคิดที่จะเปลี่ยนแปลงเอาไปใช้หรอก นะ มองแล้วก็เหนื่อย บริหารชีวิตไม่ลงตัวนะ ในมุมมองไม่อยากเห็นลูกมีปัญหาเนาะในข้างหน้า ถ้าเซฟและ ปฏิบัติใหม่ในการกระทำที่แม่คอยดึงคอยสอน แต่เขาก็ไม่ได้คิดที่จะเดินตาม เราก็มองเพียงแค่ว่าเออเนาะชีวิต หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยเลี้ยงได้แต่ตัวพอเติบโตมาอ่าคอยตักคอยเตือนเขาหาความดีไม่มีเขาแถมรำคาญเราอีกต่างหากทุกคน นึกแล้วก็แอบน้อยใจนิดๆอืมแต่ทว่าน้อยใจหลายก็บ่ได้เด้อพี่น้องค่ะ ให้เขาแหงเขาก็บ่เข้ามาใกล้เฮาได้คิดฮอดเขา เออพ่อแม่ปัจจุบันนี้ง้อลูกเด้อลูกมันบ่ง้อเฮาเด้อ สิบอกก่อนยิ่งมีลูกมีหลานให้เขาไหลเขาบ่เอาหลานมาหาก็คิดฮอดเด้ <laughs> เอ้ยถามว่าให้นี่ให้เพราะอะไรนะเพราะการกระทำของเขาอยากให้เขาโตอยากให้เขามีระเบียบกับการใช้เงินอยากให้เขารู้จัก สิ่งสำคัญก่อนนะอย่าไปสุรุ่ยสุร่ายในสิ่งที่ทำให้ตัวเองต้องทุกข์อืมคำว่าเงินน่ะหาทั้งเดือนแต่ถ้าใช้สุรุ่ยสุร่ายนี่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์หน้าเหี่ยวแห้ง หัวโตตะย้อยต้อยต้อยเข้าบ้านแม่หากินนะมองอย่างเข้าใจเลยแต่สุดยอดนะความมึนของลูกเนี่ยมึนได้กับพ่อกับแม่เด้กับคนอื่นมันสิเฮ็ดสังซี่บ่หือ <laughs> ก็คงบ่กล้าดอกว่าก็สิได้แต่ว่าบ้านพ่อบ้านแม่นี่ละว่าพี่น้องเอ้ย เฮ้ยมองแล้วก็ หันใจได้แค่เฮย แล้วสุดท้ายก็บอกตัวเองสร้างแม่นเถอะ ชีวิตของมันนะ เขาเลือกเองที่จะเป็นสังสั้น เฮาก็เบิงอยู่สังซีเนาะ ห่างๆ ทำเท่าที่ทำได้ แค่นั้นจริงๆ เด็กสมัยนี้ เมื่อไหร่จะคิดได้ สงสัยรอแม่ตายก่อนนู่นนะถึงจะรู้สึก